กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยายโสมเนาะเพราะว่า มีครั้งหนึ่งพอได้ยินกาห้องเก้าเก้าว่าแต่มันออกเก้าเก้าอีหลีงวดน่ะเพิ่นว่ามันออกเก้าเก้าอีหลีแต่ว่ามื้อนี้คุณยายโสมมีความฝันครับศูนย์บ่อย่างคักเลย ศูนย์แบบบ่ฮู้จักสาเหตุไปฟันแขนฟันหัวคนว่าซั่น เรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวเราลองไปถามเบิ่งจากปากคุณยายโสมนะว่าคุณยายโสมจะแปลเป็นเลขตัวใดให้พี่ให้น้องไปเป็นแนวทางเดี๋ยวไปฟังเบิ่งนำกันครับผมที่แน่ๆบ้านเลขที่ล่ะครับผมที่พอเที่ยงถ่ายให้เบิ่งเป็นรอบแรกเนาะ255ครับผมหมู่14สวัสดีครับคุณยายโสมกล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินข่าวว่าคุณยายโสมมีความฝันครับเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นพอเที่ยงก็เลยพา ทีมงานมาสอบถามเพื่อเอาตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะ คุณยายฝันว่าจังไดก่อนคุณยาย
ฟันว่าฟันแขนเขา
ฟันแขนไผก็บ่ฮู้จักเป็นผู้ใด
บ่ฮู้ แต่ว่าเดี๋ยวฟันแขนเขาอยู่ ฟันมันบ่เข้าเลือดก็เข้าอยู่แต่มันเลือดบ่ออกว่าซั่นซะ
เขาแต่เลือดบ่ออก ฟันแขนผู้ชายหรือแม่หญิง
บ่ฮู้
เขาไม่เฮ็ดหยังให้จังได้ไปฟันแขนเขา
จักนี่ก็ไปฟันเขาโดนยังว่า
โดยกินเหล้าเมาเหรอได้ไปฟันแขนเขา
แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวมานี้มันอยู่นี่มันเลือดบ่ออกฟันยำหัวอยู่ตานี่
โอ้
หัวอีก
ฟักปุ๊บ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 พี่ดา
ย่ำ
ก็มาออกอีกเดือนนั่น
โอ้แสดงว่าเขามีของดีแม่นบ่อยแม่ยายสม
<laughs> ก็เลย
อย่างเดียว
ก็มันนั่งจุโคอยู่ เขาเป็นหยังก็คืออันฝันแนวนี้เนาะบ่เคยฝันมาสิ
ครับ
คือเก่งแต่น้อง
หัวก็มีแต่หัวหาหัวหกแต่
หัวหางหัวหกแล้วเนาะแขน
ย่ำ ย่ำฟักอยู่เสือฟักอยู่เสือ
ฟักคือจังฟัก
เออฟักลาบ
ผักบุ้ง
ที่เลยบ่ที่เลยบ่
โอ้
ก็บ่
มือ
ก็เลือดก็บ่ออกอีกบานนี่
มันก็แปลกเลยเนาะ
เฮ็ดกับเขาวมีเฮาเฮ็ดกับเขาวเฮามีบางต่อ
แต่เราฟันเขาอยู่
ฟันเขาอยู่แต่เลือดบ่ออก
เออเนาะ
ย่ำ <laughs> ย่ำ
หาย่ำ
เฮ้ยมันเก่งแต่ว่า
เก่งแต่ว่าเจ้ายายสมว่า
คือเก๋าแถวว่าเนาะ
เขาเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจจังไปฟันเขาน่ะแหม่
ยังว่าเถื่องก็บ่ฮู้จักได้ยิน
เขามาด่าจังซี่ก็บ่แม่นแต่ว่าเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายก็ที่ฟันนั่น
ฟันแขนเขาว่าซั่นซะจักฟันผู้ใดเนาะว่าซั่นซะนี่ฟักจังซี่
ฟันหัวฟันแขน
015 016บ่
015 016เออแม่นแม่นก็มิดไอ้เว้าเพราะว่าหัวนี่บ่หาก็หกเนาะ
ไปเราคิดว่าสิซื้อหาหนึ่งผุนเนี้ย
น่านมันก็แม่นเท่าไหร่น่ะได้บ่
เอสมักหาหนึ่งบ่ หาหนึ่ง
ท่านผู้ชมตัวเลขของคุณยายโสมนะครับผมเนาะฝันว่าศูนย์แห้งว่าสันไปฟันแขนเขา ฟันแขนเลือดบ่ออกแล้วไปฟันหัวอีกว่าสัน แอดมินไอเลยแปลให้เป็น 015 หรือว่า 016 ส่วนตัวคุณยายโสมก็บอกว่ามัก 1551 เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าฟันอยู่บ้านเลขที่ 225 ครับผม ท่านใดชื่นชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเองเนาะ ถ้าบ่มัก 3 ตัวก็ตัดเล่น 2 ตัว 1551 16 61 จังซี่ก็ได้เนาะครับผมเนาะ ส่วนบ้านเลขที่มันก็ตรงๆอยู่แล้วคือ 255 เอา ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเอง พอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทาง ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน บ่ว่าจะเป็น 2 ตัวหรือ 3 ตัวก็ขอให้ท่านถูกตรงๆจังๆ ได้มีเงินใช้กันทุกคนเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นสีเผิ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ ท่านใดอยากไปซอยค้าซอยขาย ไปฟังจากปากปู่ได้พร้อมๆกันกับพอเที่ยงเลยครับผม